ที่ท่านบอกว่าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานจ้าอยู่งั้นแหละ แต่คนตาบอดก็อย่างว่า ว่าเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังไม่สนใจไม่เชื่อ นี่ล่ะมันโดนเอาลงนรกอเวจีมีแต่พวกว่านรกไม่มีนั่นแหละ พวกหลงมากๆพวกที่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้าว่านรกมีบาปมีบุญมีมันกลัวนะพวกนี้แม้จะทำลงก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ระมัดระวัง แต่พวกที่ลบหมดว่าบาปบุญนรกไม่มีนี่ล่ะพวกที่ทำเต็มเหนี่ยวลงเต็มที่พวกนี้ลงที่ว่าจ้านั่นมันไม่เห็นมันลบไว้ความลับไว้กับความไม่เห็นมันมีอำนาจลบความจริงนั้นได้ยังไง นรกอเวจีมีมากี่กับกี่กันไม่ใช่มีมาเมื่อวานหรือวานซืน พระพุทธเจ้าองค์ไหนตรัสรู้ขึ้นมาก็มีอยู่แล้วจะลบล้างมันให้ไปไหนบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน มีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้มาก็มาเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ยอมรับตามที่มี มาสอนโลกส่วนดีก็บอกว่าดีส่วนชั่วก็บอกว่าชั่ว เหตุที่ไม่ดีจะไปตกนรกเพราะสาเหตุอันใดให้ละสาเหตุอันนั้นจะไปทางดีได้เพราะอะไรเพราะสาเหตุอันนั้นคือทำดีๆท่านก็สอนไว้นี่ทางเดินเพื่อทางดีทางชั่วเพื่อนรกหรือไปทางดีก็คือการทำดีทำชั่ว นอกนั้นไม่มีใครจะเอาอะไรมาปิดไม่อยู่ เจ้าของเปิดทางให้เจ้าของเองทำชั่วก็เปิดทางให้ตัวเองจะบอกว่านรกไม่มีบาปไม่มีก็เจ้าของทำอยู่นี่บาปทำอยู่นี่เห็นชัดๆบุญก็เห็นอยู่นี่เห็นชัดๆแล้วมันจะไปไหน พุทโธ ความคิดที่เป็นมรรค หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน คำว่าพุทโธนี้เป็นความคิดเหมือนกันแต่เป็นความคิดเพื่อระงับความคิดที่เป็นกิเลส ความคิดที่ว่าพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ เป็นคำบริกรรมนี้ความคิดเป็นมรรคเป็นธรรม ความคิดอันนี้แลจะระงับความคิดภายนอกได้ ท่านจึงสอนให้ภาวนาพุทโธให้จิตอยู่กับพุทโธ มันจะมีธรรมชาติอันหนึ่งอยู่ภายในผลักดันออกไป อย่างคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุดไม่ถอย นี่คือเรื่องของกิเลส เราบังคับไม่ให้มันคิด ให้มันคิดอยู่กับพุทโธ ทีแรกเอากันอย่างหนัก ไม่ใช่เล่นนะ ทุกข์มากบังคับจิตให้อยู่กับอารมณ์อันเดียว คือพุทโธ เพราะมันอยากไปอยู่กับอารมณ์ที่เป็นฟืนเป็นไฟที่เคยเป็นมา ทีนี้เวลาเราอบรมจิตของเราแล้ว พออารมณ์แห่งธรรมนี้มีกำลังขึ้น แล้วจิตจะค่อยๆสงบเข้ามา เรื่องอารมณ์ภายนอกที่ก่อกวนสงบไปตามๆกัน ทีนี้ก็เย็นขึ้น เริ่มเห็นคุณค่าของใจ เริ่มสัมผัสธรรม คือความสงบเย็นใจ นี่เรียกว่าศาสนา คือเป็นน้ำที่สะอาด ชะล้างสิ่งที่สกปรก ได้แก่ อารมณ์ทั้งหลายที่มันคิดยุ่งอยู่ภายในใจ เป็นอารมณ์สกปรก ก่อกวน สั่งสมทุกข์ขึ้นมา เมื่อเราภาวนาอบรมจิตของเราให้สงบแล้ว ความคิดปรุงทั้งหลายนั้นจะสงบตัวเข้ามา เย็นสบาย นี่เรียกว่า หลักของใจ เรือนของใจ ที่พึ่งของใจ ให้เอาจุดนี้ อย่าพากันคิดเสียจนลืมเนื้อลืมตัว รอดได้เพราะภาวนาพุทโธ หลวงปู่ชาสุภัทโท วันหนึ่ง ขณะที่ขึ้นไปอยู่หลังเขา หลังจากได้เดินจงกรมและนั่งสมาธิแล้ว หลวงพ่อก็เตรียมตัวพักผ่อน ด้วยเหตุที่ท่านเป็นคนกลัวผี แม้จะกล้าขึ้นไปอยู่โดดเดี่ยวเช่นนั้น ท่านก็ยังต้องท่องเวทมนต์คาถากันภูตผีปีศาจก่อนจำวัดเสมอ แต่วันนั้นเชื่อความบริสุทธิ์ของตนเองจึงไม่ได้ท่องคาถาอะไร ขณะที่กำลังเคลิ้มจะหลับ ปรากฏเหมือนมีอะไรมารัดที่คอ แทบหายใจไม่ออก ทั้งนี้จะเป็นอุปทานของท่านเองที่เคยสวดมนต์กันผีแล้วไม่ได้สวด หรือจะเป็นปรากฏการณ์จริงๆก็ไม่อาจทราบได้ อย่างไรก็ตาม ท่านยังมีสติอยู่ คงภาวนาพุทโธพุทโธเรื่อยไป จนอาการค่อยๆคลายออกไป พอลืมตาได้ แต่ร่างกายยังกระดิกไม่ได้ จึงภาวนาต่อไป จนพอกระดิกตัวได้ แต่ยังลุกไม่ได้ เอามือลูบตามตัว นึกว่าไม่ใช่ตัวของตัวเอง ภาวนาจนลุกขึ้นนั่งได้แล้ว ท่านก็รู้สึกมั่นใจว่า เอาตัวรอดได้ด้วยอำนาจของการภาวนาพุทโธ และสำนึกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ของศีล เรื่องเช่นนี้จะเป็นอันตรายเฉพาะกับคนทุศีลเท่านั้น ท่านก็เลยได้ข้อคิดว่าเวทมนต์คาถาต่างๆนั้นไม่ใช่เรื่องจำเป็นอะไร เป็นความงมงายเท่านั้น ที่สำคัญคือการรักษาศีลและฝึกอบรมจิต นับตั้งแต่นั้นมาท่านก็เพิ่มความระวังสำรวม โดยเฉพาะเรื่องศีลมิให้มีความบกพร่องเกิดขึ้น หลวงปู่ดู่เน้นเรื่องการทำบุญโดยการสวดมนต์ภาวนารักษาศีล ให้ทาน ทำให้ครบแทนการบริจาคเงินเข้าวัด การทำบุญทำกุศลนั้นโปรดอย่านึกว่าจะต้องหอบข้าวหอบของไปใส่บาตรที่วัดทุกวัน หรือบุญจะเกิดได้ก็ต้องทอดกฐินสร้างโบสถ์สร้างศาลาและอื่นๆอย่างที่เขาโฆษณาขายบุญกัน ทั้งทางวิทยุหนังสือพิมพ์และใบเรี่ยไรกันเกลื่อนกลาด จนรู้สึกว่าจะต้องเป็นภาระที่จะต้องบริจาคเมื่อไปวัดหรือสำนักนั้นๆ บทสวดมนต์ชื่อพระพุทธชัยมงคลคาถาที่ขึ้นต้นด้วยพาหุง มีอยู่ท่อนหนึ่งซึ่งกล่าวถึงพระพุทธเจ้าทรงชนะมารคือกิเลสว่า ทานาทิธรรมวิธินาชิตตวามุนินโท แปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์ทรงชนะมารคือกิเลสด้วยวิธีบำเพ็ญบารมีธรรมคือความดีมีการบริจาคทานเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงสอนการทำบุญทำกุศลด้วยการให้ทานรักษาศีลและสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ให้ทานทุกครั้งให้ทำลายความโลภคือกิเลสทุกครั้ง รักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อทำลายความโกรธความเห็นแก่ตัวให้ใจใสสะอาดใจไม่เศร้าหมอง มองเห็นบาปบุญคุณโทษได้ทุกครั้ง ทำได้ดังนี้จึงชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า